สวัสดีครับ ผมแอดมิน ULTRA GAG แห่งเพจ ULTRA GAG ครับ วันนี้มาพบผมในเกม Kamen Rider Megaton Megaton Smash เหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับ ใครอ่านออกก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับ ก็มันเป็นเกมของเว็บ ดี เอ็ม เอ็ม เหมือนกันนะครับ เป็นเว็บเดียวกับของมอนมุสุเลย ก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ต้องเปลี่ยนโค้ดของ ดี เอ็ม เอ็ม เหมือนกับมอนมุสุนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วก็เล่นได้เลยมา วันนี้ผมก็เพิ่งมาลองเล่นนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีเกมนี้ เพราะฉะนั้นมา มาเริ่มเลย ก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากครับ เกี่ยวเกี่ยวกับเกมนี้ สองพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ บลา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 อะไรวะ อ่านไม่ออก next next เอ่อ Inter International Rider Support อะไรสักอย่างเนี่ย ช่างเถอะ เอ่อ อะไรวะ ข้ามไปข้ามไปฮะ กิกกี้เหรอ โอเค มันก็จะสอนเราเล่น มันเล่นไงวะ เอ่อ คลิก แล้วสลับ ลองก่อน start เอ่อ จากไหน เอาประมาณว่ากดแล้วจะได้ช่วงที่ต้องการก็จะตีแรงขึ้นใช่ไหม เอ่อ เรื่องกัน เอ่อเฮ้ย นายได้ได้ โก ตีเลย ตีป่ะ ไหนดูสิ เอ่อ ต่อยเหรอ กดต่อย จึ๊บ จึ๊บ นั่นไง ต่อย ต่อย เออ ไปไปมา เออ อ๋อ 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 อืม ไป ไม่ตายเลย คืออะไร อ๋อ อ๋อ เลยพัน โอ้ ไป ไปหมดแถบเลย เอาโกด เอามั่ง อะไรป่ะ โอเมก้าไดรฟ์ อืม ไปเลย อืม โอเค ดับเบิลฟรัง เอาเลย เออ เออ เอา X ไปเลย อ๋อ มันมันจะมีคูลดาวน์ด้วยนะครับ โอเค อาร์ เอ็กซ์ อืม ดี ใช้รีโวเพน ปิดชาร์จด้วยโอ๊ตไปเลย เออ ทำไมมันกระตุกจังเลย โอ้ยกระตุก โอเคเราปิดฉากด้วยโกดแล้วกัน เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีโอ้มันก็ไดร ปึ๊บเออแล้วจะคลิก ยังไม่หมดอีก เอาไฟดิไฟไฟมันตีมันตีลึกสุดละ เท่าที่ผมคิดนะ เอ็กซิชาร์จไปเลย เออ เอออะไรดี โอ๊ตแล้วกัน ไปเลย เออ X ไป เออรีโวเคน N โอ้ ไม่ X ตีลึกจังหรือมันใกล้จบแล้ว เออมันก็เพลินดีนะไหนดูดิ เลเวลหนึ่งโอเลเวลสอง อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เออมันก็เพลินดีนะเกมนี้ โอ้มีเพียบเลยนี่หว่าใครอ่ะ อ่านไม่ออกข้าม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  ยังไงเราก็อ่านไม่ออกอยู่ดี คือประมาณให้เราเลือกไรเดอร์เหรอ เอาไอเดีย ส่วนตัวผมชอบอากิโตะ คำอ๋อเหมือนคำคมอะไรอย่างงี้ป่ะ เอ่อถ้าเกิดเป็นคำนี่เลยปรัชญาคุณคุณย่า โอเค ช่างเถอะ ว่าไงว่าตามกันไป เอ่อ วัด ไม่ใส่ไม่ด้วย อ๋อมันใส่อะไรอย่างเงี้ยงั้นเราใส่ชื่อเพจเราไปเลย Ultra Gag U L T R A G A G ได้ป่าวะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ยังไงต่อเอามีของขวัญ รับของเออ โอเค อ๋อโบนัสอ๋อนี่คือตารางของใช่ไหมเหมือนเกมลอสซาก้าอย่างเงี้ย ไงต่อไงต่อ หมัดเหรอ อ๋อ วันพัน ผมนี่ใส่ตามะเลย กดแล้วอ่ะ มันคือเหมือนเป็นปุ่มต่อสู้ใช่ไหม อันนี้ก็ต่อสู้ มันก็ต่อสู้เลยด้วย นี่คือเหมือนต่อสู้กีกี้ใช่ไหม อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ อะไรอะ นิว อ่านไม่ออกครับ กดก่อน ตามน้ำเหมือนกับมอนดูเซิร์ฟกัน เอ่อ คือ คือ อะไร เออ เซ็งกับชีวิต อ่ะ มีอะไรให้เรา มันทำไม อ๋อ มันรับของ โอเค เรารับก่อน รับให้หมด รับให้หมด โอเค เราไปวันพันดิ นิว คือมันให้เราทำอะไร คือไม่รู้มันต้องการสื่อเราถึงอะไร ช่างเถอะ กดขึ้นมาใหม่ มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า ต่อสู้อะ อ๋อ ไปแล้วครับ ช่าง ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เออ สู้ๆไป <laughs> ดุยเลย โอเคมาละ รอโคตรนานเลย มากัน เอ้ย เพื่อสังเกต มันมีปุ่ม High Speed Auto Battle ให้ด้วยเว้ย เออ สบาย มาแต่เราจัดก่อน อ๋อ นี่คือเหมือน อ๋อ สลับตำแหน่ง อ๋อ โอเค เก็ตละ เออ สลับ เออ อยากให้อากิโตะอยู่ตรงกลาง อากิโตะเราจะเป็นพระเอก มา เฮ้ย ชัด เราได้ตีหนึ่งร้อยสูงสุด แหลมเลยครับ ตีเลย อือ อือ ยังไงอะ เออ กิกี้ก็ไม่หวาดไม่ไหว ไม่หวาดไม่ไหว เป็นแค่ลูกกระจอก อย่ามาซ่า เออ เออ โอ้โห แป๊บเดียวหมดเลยอะ เอ้ย สุดยอด อากิโตะ อากิโตะ ไปเลย อากิโตะ เฮ้อ นี่เป็นไงอ่ะ เอาเก็บของไม่ได้อะ โอ้โหเลเวลสามอะ <laughs> อากิโตะผมชอบอากิโตะเป็นการส่วนตัวนะ โอเค โอเค กด งั้นก็กดไปก่อน ก็เอาเป็นว่าขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เออ แล้วญี่ปุ่นโคตรล้วนเลย จะแปลออกไหมวะเนี่ย ขอเวลาไปแบบเออไปศึกษานิดนึงนะ แล้วถ้าเกิดผม พอไหวเนี่ยผมจะกลับมาเล่นต่อ โอเค บ๊ายบายครับ